คุณเคยเห็นคนแบบนี้ในชีวิตของคุณหรือเปล่าคะ คุณเห็นเขาขยัน เห็นเขาทำงานแทบตาย แต่สุดท้ายคุณก็ยังเห็นเขามีเงินไม่พอใช้ แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆแบบเดิมๆ ในขณะที่อีกบางคนที่คุณเห็น คุณดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำงานอะไรเยอะเลย แต่เขากลับมีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีเวลา มีชีวิต มีอิสรภาพ และมีรอยยิ้มมากกว่าคนที่ทำงานหนักทั้งวันซะอีก แล้วคุณก็เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่าเขามีเคล็ดลับอะไร หรือว่าจริงๆแล้ว คนเราถูกสอนให้ทำงานหนัก ถูกสอนให้ขยัน แล้วจะรวย แต่ทำไมในสิ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่แบบนั้นล่ะ นั่นแสดงว่าการสอนให้ขยันเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้รวยนะคะ แต่คุณจะต้องทำงานอย่างชาญฉลาดด้วยค่ะ และแน่นอน วันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาฟังแนวคิด 8 แนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ ที่เขาเปลี่ยนวิธีคิดการทำงานของเขาให้ทำงานอย่างชาญฉลาด มากกว่าที่จะทำแบบขยันแล้วเหนื่อยไปจนตายค่ะ คุณเองหากนำวิธีการเหล่านี้ไปใช้ คุณจะเป็นคนที่ทำงานน้อยลง แต่ได้เงินเพิ่มมากขึ้น โดยไม่ต้องรอว่าเมื่อไหร่จะรวยสักที คุณสามารถเริ่มได้ตอนนี้เลยค่ะ ข้อที่ 1 ให้คุณเลือกทำในสิ่งที่คุณถนัดที่สุด แล้วพัฒนาสิ่งนั้นให้เก่ง เอาชนิดที่ว่าเก่งจนหาใครแทนคุณไม่ได้ค่ะ คนส่วนใหญ่ทำงานที่ตัวเองไม่ถนัด เพราะคิดว่าแค่ทำไปเพื่อแลกเงิน แต่คนที่เข้าใจเกมชีวิต เขาจะเลือกทำงานที่ตัวเองถนัดก่อน แล้วก็ฝึกฝีมือจนเก่ง เก่งแบบสุดทางไปเลยนะคะ เก่งจนใครก็อยากจะจ้าง เก่งจนไม่ต้องเหนื่อยหาเงิน แต่เงินจะวิ่งเข้ามาหาเขาเองค่ะ ความถนัดคือเส้นทางลัดของคนรวย ความถนัดคือเส้นทางลัดของรายได้ เพราะคุณจะใช้พลังงานน้อยกว่า แต่คุณจะสร้างงานสร้างผลงานได้มากกว่า ทีนี้เริ่มมองหานะคะ ว่าคุณทำอะไรได้ดี คุณถนัดอะไร คุณรักที่จะทำอะไร แล้วก็เริ่มที่จะหารายได้เสริมจากสิ่งนั้นได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 ใช้เวลาออกแบบระบบแทนที่จะทำงานซ้ำๆ คนที่ทำงานน้อยแต่เขาได้เงินมาก เขาไม่ได้เก่งไปกว่าคุณหรอกค่ะ แต่เขารู้วิธีในการออกแบบระบบหาเงิน เขาให้บางสิ่งบางอย่างทำแทนเขา ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทำให้คุณทำงานได้สบายมากขึ้น AI ทำให้คุณทำอะไรได้ไวขึ้น ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี เป็นคนหรือเป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพ คุณต้องเลือกที่จะเรียนรู้ทักษะเหล่านั้นค่ะ แทนที่คุณจะขายของเองทั้งวัน คุณสร้างระบบแทนได้ไหม แทนที่คุณจะตอบลูกค้าเองตลอดเวลา คุณมีระบบข้อความอัตโนมัติไหม หรือคุณมีทีมที่คอยดูแลหรือเปล่า จำไว้ว่าคนที่เขารวยคือคนที่มีระบบทำเงินแทน ไม่ใช่คนที่ลงไปทำงานเองทุกอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเจ้าสัวที่เขารวยมากๆ คุณเคยเห็นเขาไปยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ เพื่อที่จะขายขนมจีบซาลาเปาเองหรือเปล่าล่ะคะ ก็ไม่ แต่เขากลับมี 8,000 สาขาทั่วประเทศ และทุกสาขาก็ทำเงินให้เขาได้ตลอด 24 ชั่วโมง นั่นแหละค่ะ คนรวยเขาสร้างระบบ ข้อที่ 3 สร้างรายได้แบบไม่ต้องแลกเวลากับเงินทุกบาท งานประจำคือการแลกเวลากับเงิน หมายความว่าอย่างครูเก๋เป็นคุณครู ครูเก๋ต้องไปทำงานในเวลาราชการ ทำงานให้เต็มที่เต็มความสามารถ ครูเก๋จะได้รับเงินตามความสามารถของครูเก๋ก็ต่อเมื่อตอนสิ้นเดือนค่ะ เมื่อทำงานครบเดือนก็ถึงจะได้เงินเดือนในแต่ละเดือน แบบนี้เขาเรียกว่าคุณทำงานแลกเวลากับเงินค่ะ แต่เวลาที่คุณอยากมีรายได้ช่องทางอื่น การสร้างรายได้แบบ Passive Income คุณจะสามารถได้รายได้ได้เลยทันที ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานออนไลน์ คุณขายของผ่านช่องทางออนไลน์ เวลามีคุณมาซื้อสินค้าของคุณ คุณจะได้เงินในทันทีค่ะ หรือแม้แต่ครูเก๋เองทำช่อง YouTube ทำพอดแคสต์ เวลาที่คนเข้ามาฟังคลิป ครูเก๋ก็ได้รายได้จากการที่ระบบเขาลงโฆษณา เวลามีโฆษณา เขาได้ค่าโฆษณา ครูเก๋เองก็ได้รายได้จากการที่เขาจ่ายมาให้ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นบางคนอาจจะมีอสังหาริมทรัพย์ให้คนเช่า เวลาที่ถึงสิ้นเดือนหรือแต่ละเดือนคุณก็สามารถเก็บค่าเช่า นั่นคุณก็ได้รายได้ หรือแม้กระทั่งบางคนขายธุรกิจความรู้ ขายหนังสือ หรือช่องทางต่างๆ ถ่ายภาพ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่คุณรักและคุณทำได้ดี คุณลองคิดดูว่าคุณจะนำมันมาหาเงินได้ยังไงค่ะ ถ้าคุณยังต้องทำงานให้ได้เงินทุกบาททุกสตางค์และต้องใช้แรงงานแลกเงินแล้วก็ ถือว่าคุณยังไม่มีอิสรภาพที่แท้จริงนะคะ จงเริ่มคิดว่าวันนี้คุณทำอะไรได้บ้างเพื่ออนาคตของคุณ คุณมีรายได้ได้ แม้กระทั่งตอนที่คุณนอนหลับนะคะ แต่คุณต้องสร้างระบบนั้นให้เป็นค่ะ ข้อที่ 4 เลือกลูกค้าให้เป็น อย่าทำงานกับทุกคน คนที่เขาทำงานอย่างชาญฉลาด เขาไม่ได้ทำงานกับทุกคนนะคะ คนทำงานหนักมักจะรับทุกงาน แต่คนฉลาดเขาจะเลือกค่ะ งานไหนที่คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเวลาค่าตอบแทน พอๆกับที่เขาจะคุ้มค่าที่จะเอาเวลานั้นไปแลกมา ลูกค้าบางคนใช้พลังงานและก็คุณภาพของคุณเยอะมาก ให้คุณทำเยอะแยะมากมาย แต่ก็จ่ายน้อย ในขณะที่ลูกค้าบางคนเป็นลูกค้าคุณภาพ คุณทำงานให้เขาดีอาจจะไม่ได้ทำเยอะมาก แต่เขากลับเห็นศักยภาพของคุณแล้วก็จ่ายเงินให้คุณเต็มที่ ดังนั้นคุณต้องเลือกที่จะตั้งกฎให้กับตัวเอง คุณต้องเลือกงานที่ใช่ แล้วคุณจะเหนื่อยน้อยลง และคุณจะมีเวลาเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ ข้อที่ 5 ใช้เงินซื้อเวลา อย่าใช้เวลาเพื่อประหยัดเงิน คนฉลาดเขาไม่ได้ทำทุกอย่างเองนะคะ แต่บางครั้งเขาจะจ้างคนที่เก่งกว่า ถนัดกว่าเพื่อทำในเรื่องนั้นๆค่ะ เพราะเวลาของเขามีค่ามากกว่าที่จะมาทำงานเล็กๆ ซึ่งงานบางงานมันใช้เงินจ้างได้ ถ้าคุณใช้เวลาไปซ่อมไฟเอง ทั้งๆที่ถ้าคุณจ้างคุณอาจจะเสียเวลาแค่ ชั่วโมงเดียว ถ้าคุณไปซ่อมเอง บางทีคุณมีความรู้เรื่องการซ่อมไฟก็จริง แต่อาจจะกินเวลาเป็นวัน ดังนั้นต้องดูค่ะว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม แทนที่จะใช้เวลานั้นสร้างรายได้หลักหมื่น คุณก็จะเสียเวลาไปแบบเงียบๆ จงมองเวลาให้เป็นสินทรัพย์ที่ล้ำค่า และจงใช้เวลาที่มีอยู่ เพื่อซื้อเวลาคืนมาให้กับตัวเองค่ะ ข้อที่ 6 คุณต้องมีเป้าหมายชัดเจน วางแผนล่วงหน้า และไม่ว่าจะทำอะไร คุณก็ไม่ทำในเรื่องที่มันไร้สาระ ทุกอย่างต้องกลับมาซึ่งสิ่งที่มีคุณค่าเสมอ เวลาคือสิ่งที่หายไปแล้วมันไม่กลับมานะคะ ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่าเทียมกัน ดังนั้นคนที่มีเงินมาก เขามักจะเป็นคนที่รู้ว่าเขาอยากได้อะไร เขาจะใช้เวลาทุกวันใกล้ชิดกับเป้าหมายนั้น เขาจะไม่เสียเวลาไถหน้าจอ ดูดราม่า หรือว่าลังเลกับทุกเรื่อง คุณเองก็จะต้องวางแผนชีวิต ดังนั้นตั้งแต่วันนี้คุณจะไม่ใช้ชีวิตไปวันๆ เพราะไม่มีทางที่ความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นจากความมั่วซั่วค่ะ ข้อที่ 7 หยุดทำทุกอย่างเองแล้วเริ่มสร้างทีมค่ะ คนรวยเขาไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ เขาสร้างทีม เขามีพันธมิตร เขาแบ่งงานให้เหมาะสมกับคน แล้วเขาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุด เก่งที่สุด แม้เริ่มต้นคุณยังไม่มีทีม แต่คุณก็ต้องเริ่มมองให้ออกว่า ใครคือคนที่ส่งเสริมคุณ ใครที่คอยสนับสนุนคุณ ใครที่เก่งกว่าคุณ ใครจะให้คำแนะนำคุณได้ และก็ค่อยๆสร้างระบบที่คุณใช้แค่ระบบ ซึ่งระบบนั้นอาจจะทำให้คุณทำงานได้มากกว่าคนเป็น10คนเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นเลือกว่าทีมของคุณจะเป็นคุณเอง เป็นระบบของคุณ หรือเป็นคนที่คุณจะเข้ามาเพื่อสนับสนุนให้คุณเจริญเติบโต คุณค่อยๆคิด ค่อยๆมอง และค่อยๆวางแผนนะคะ ข้อที่ 8 ปรับวิธีคิดว่าฉันต้องรวยด้วยสติ ไม่ใช่ด้วยแรงงาน ท้ายที่สุดแล้วคนที่ทำงานน้อยแต่ได้เงินมาก เขาเริ่มต้นจากการเปลี่ยนความเชื่อค่ะ จากเดิมที่คิดว่าจะรวยจะต้องทำงานหนัก มาเป็นฉันจะรวยฉันต้องทำงานให้ฉลาด และเขาก็เลือกลงมือปรับเปลี่ยนแนวคิดทีละนิดทีละน้อย จนในที่สุดเขาทำงานน้อยลง แต่กลับได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้น ดังนั้นค่ะ ตอนนี้ครูเก๋เชื่อแน่ว่า คุณฟังครูเก๋มาครบทั้ง 8 ข้อ แนวคิดของคุณเกี่ยวกับการหาเงินน่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน ครูเก๋ทบทวนให้นะคะว่า 8 ข้อมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เลือกทำในสิ่งที่คุณรักและถนัดให้เก่งและเชี่ยวชาญไปเลยนะคะ ข้อที่ 2 ใช้เวลาออกแบบระบบ อย่าทำงานเองซ้ำๆ ข้อ 3 สร้างรายได้แบบไม่ต้องเอาเวลาไปแลกเงินทุกบาท ข้อ 4 เลือกลูกค้าให้เป็น ข้อ 5 ใช้เงินซื้อเวลา ข้อ 6 มีเป้าหมายชัดเจน ข้อ 7 หยุดทำทุกอย่างเองแล้วสร้างระบบสร้างทีม ข้อ 8 ปรับวิธีคิดของคุณว่าคุณจะรวยด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยแรงงานค่ะ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้เห็นหรือยังล่ะคะว่า คุณไม่จำเป็นต้องรอให้เหนื่อยจนหมดแรงถึงค่อยเริ่มเปลี่ยนชีวิต แต่คุณต้องเลือกเชื่อว่าความมั่งคั่งมันไม่ได้มาจากการทำงานหนักที่สุด แต่มันมาจากการทำสิ่งที่ใช่ และคุณก็ต้องทำอย่างมีกลยุทธ์ ถ้าคุณอยากมีอิสรภาพ อยากทำงานน้อยลง แต่ได้เงินมากขึ้น คุณต้องเริ่มวันนี้ค่ะ เปลี่ยนแปลงวิธีคิดของคุณก่อน และแน่นอนถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันเอาไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินไปบนเส้นทางแห่งความมั่งคั่งนี้ไปด้วยกันค่ะ ครูเก๋ลงคลิปดีๆแบบนี้ให้กับคุณในทุกวัน หากใครมีข้อคอมเมนต์อะไร พิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ